ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มา อันนี้ขนมปังแผ่นนะคะ แล้วก็เรามีชีสค่ะ มีชีสแผ่นนะคะ เราจะทำกินขนมค่ะ ซึ่งก็คือนี่ค่ะ ขนมปัง แล้วก็ชีส แล้วก็ขนมปังอีก แล้วก็ใส่ปูอัด แล้วก็ไข่ แล้วก็เนยค่ะ เอาไปอบกัน มีรส มีหน้าไส้กรอกก็มีนะคะ หน้าไส้กรอกก็มี น่ากินเหมือนกันนะ หรือว่าอยากจะทำเป็นขนมปังหน้าอะไรดีอีก ตอนนี้มีแค่ไส้กรอกกับอันนี้ค่ะ แต่อร่อยมากนะคะ เราใส่เนยไปเยอะๆ ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็เอาไปอบกัน เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ นี่ที่เสร็จไปแล้วนะคะ ก็หอมมากๆ คืออยากจะบอกว่า คือกลิ่นมันนะ อยากให้ทะลุไปถึงนู่นเลย เอาค่ะ คุณนายรับประทานค่ะ เอาเลยค่ะ นอติค่ะ มานอติค่ะ นี่ เดี๋ยวอันนี้ก็ไปอบต่อค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ ขนมปัง ชีสไปเลย แล้วก็ไส้กรอกหั่นใส่
ၼႆႉ တူၺ်းၶိမ်း 5000 ဢႃႈ။
โอ้ย หอมจังเลย หอมมาก คือความรู้สึกใช่ไหมคะ เวลาเราไปพักโรงแรมหรือว่าเป็นอาหารเช้าอย่างเนี้ย เราจะแบบได้กินขนมปังหรือว่าเป็นข้าวต้มอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ที่โรงแรมเป็นอาหารเช้าเนาะ ก็วันนี้รู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบนั้นเลยนะ คืออร่อยนะคะทุกคน อร่อยนะ เวลาน้องแป้งไปพักที่ไหนเนี่ย อาหารเช้าน้องแป้งก็จะรับประทานอย่างเช่นเหมือนขนมปังปิ้งกับกาแฟ แล้วก็เป็นข้าวต้มอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่วนมากจะกินแบบนี้จริงๆ นะ แล้วก็พอวันนี้มาถึงแล้วก็คือแบบทำกินเองเลยค่ะ อุ๊ย ไม่มีอันตัดเหรอ กัดแบบนี้เลยนะ กรอบ ชีสอยู่ข้างในค่ะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า หอม อร่อย มีทั้งไข่ด้วย จริงๆ ต้องมีสลัดหรือว่าแหนม แยม ใช่ไหมคะ คือวันนี้เรามีแค่นี้นะคะ ดูชีสสิ อร่อย คือถ้ามาคิดแล้วต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 2,000 จ๊าด ประมาณ 20 บาทได้ ถ้าเราไปขายก็ 35 บาท ได้ไหมคะ จะมีคนซื้อเราไหมเนี่ย ได้อยู่นะ ร้อนๆ เนี่ย อร่อย